ธรรมบทภาคที่หก อี พี ที่ยี่สิบสามนะครับเรื่องยมกปาฏิหาริย์ ตอนที่สามเปิดหนังสือไปหน้าที่ หกสิบเก้านะครับดูย่อหน้าสตเมธิวเสอายสมโตเป็นต้นไปตรงนี้เนี่ย แปลยากนะครับผมเปิดหัวด้วย คำว่า แปลยากเพราะฉะนั้นก็ จะต้องระมัดระวังพอสมควร ก่อนที่จะแปล ในประโยคนี้นะครับ ก่อนที่จะแปลในประโยคนี้เดี๋ยวผมจะย่อให้เล็กๆนิดนึง เพื่อได้เห็นภาพรวมของ เนื้อหาตรงนี้ นะครับเนื้อหาสตเมธิวเสเนี่ยแล้วก็ ราชคหสะจนมาจบที่ คำว่า ยาโต รู้สึกว่าในหนังสือ ลงเครื่องหมายจบประโยคไว้ที่วัตถิสุนี้ด้วย จริงๆแล้วตรงนี้เป็นลูกน้ำก็แก้ไปด้วยนะครับว่า มันคือลูกน้ำนะครับ ถ้าผมใส่แดงอย่างนี้เป็นยังไงบ้าง นะ นี่คือ เรารู้ เรารู้เลขใน ในส่วนที่หนึ่งนะครับ รู้เลขในในส่วนที่หนึ่งขออภัยรู้เลขในในส่วนที่หนึ่ง
Low battery, please charge.
นะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้คือหนึ่งครับ เข้าเลขในสีแดงที่ผมทำเอาไว้ สอง ปารุปนกาเลเนี่ยตั้งแต่อายสมโตมาจนถึงปารุปนกาเลเนี่ยมันแปลรวบใส่กันนะครับ แล้วส่วนที่เหลือต่างๆนะเราก็ค่อยๆไล่ประโยคไปเรื่อยๆเมื่อจับประโยคได้อย่างนี้นะครับผมคิดว่าการแปล ก็น่าจะทำให้เข้าใจเร็วขึ้น คือหมายความว่าตรงนี้นะมันเป็นจุดที่ยากสำหรับนักเรียนประโยคปทสาม นะเพราะประธานมันประหลบอยู่ตรงนี้ แล้วก็แปลนี้จนหมดเลยครับ แล้วค่อยย้อนกลับมาแปลเนี้ย อ่ะ เรามาดูครับ อ่า อี พี ที่ยี่สิบสามหน้าที่หกสิบเก้านะครับผมก็ขยายใหญ่เพื่อท่านใดที่ดูหน้าจอ โทรศัพท์แล้วก็แปลไปด้วยก็จะได้เห็นชัดเจนขึ้น ทุตตา อันว่านักเลงทั้งหลาย กถางยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวสมุฏฐาเปสุง ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วอิติว่า เข้าเลไนนี่คือจบที่ ยาโตเลยนะครับ อัมโพดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายปุพเพในกาลก่อน สัทธาโรอันว่าครูทั้งหลายฉะบก วะทิงสุกล่าวแล้วอิติว่า มยังอันว่าเราทั้งหลายอรหันตาเป็นพระอรหันต์อัมหะย่อมเป็นโลเกในโลกอิติดังนี้โลเกทำไมถึงแปลหลังย่อมเป็น สาเหตุที่แปลหลังย่อมเป็นเพราะว่าเวลาสัมพันธ์มันสัมพันธ์เข้ากับอัมหะมันจะง่ายขึ้น แล้วประโยคนี้ก็เป็นประโยคยากนะครับเนี่ยเป็นประโยคยากเป็นประโยคอนาทร ประโยคอนาทรนะฮะ คือเศษราชกหะเศรษฐิโน อ่าเป็นอนาทรแล้วก็วัฏันตสะเป็นอนาธรกิริยาผมขีดเส้นใต้ไว้แบบนี้นะฮะปณะก็ เศรษฐิโนเมื่อราชกหะเศรษฐิโนเมื่อเศรษฐีผู้อยู่ ในเมืองราชคฤห์ ปุคลังยังบุคคลอุตสาเปตวาให้ยกขึ้นแล้วปัตตังซึ่งบาทวทันตัสสะกล่าวอยู่อิติว่าสเจถ้าว่าอรหาอันว่าพระอรหันต์อัตถิมีอยู่ไซ โสอรหา อรหานะครับอันว่าพระอรหันต์นั้น อาคันตวามาแล้วอากาเสนะโดยอากาศคันหาตุจงถือเอาอิติดังนี้ อัจฉะอันว่าวันนี้ทิวโสเป็นวันสตโมที่เจ็ดโหติย่อมเป็น ตรงนี้นะครับ อัจฉะเป็นประธานโปรดระวังด้วยสตมีปัจจตะสยกตานะครับเนี่ยถ้าเกิดสัมพันธ์นี่โอ้โหนี่วุ่นวายเลยนะถ้าสัมพันธ์แถวนี้นี่วุ่นวายอัจฉะอันว่าวันนี้ที่ว่าโสเป็นวันสตโมที่เจ็ดโหติย่อมเป็น เอโกปิปุคโล อันว่าบุคคลหนึ่ง อันว่าบุคคลแม้คนหนึ่งวัตวากล่าวแล้วอิติว่า อหังอันว่าเราอรหาเป็นพระอรหันต์อัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ คือถ้าเกิดว่าท่านใดที่ติดตามคลิปผมอยู่ในตอนนี้เนี่ย ตรงไหนที่ผมไม่ได้พิมพ์คำโยกหรือ หรือหากว่าข้อสงสัยอยากให้ผมเพิ่มเติมในการพิมพ์เนี่ย ขอให้บอกเลยนะครับคอมเมนต์บอกได้เลยว่าเออดูไม่ทัน ให้อาจารย์เนี่ยช่วย พิมพ์คำที่โยกขึ้นมาด้วยหรืออย่างเช่นคำว่าอุตสาเปตวาตัวเนี้ยขึ้นปุคลังก็อ่ะพิมพ์ปุคลังมาให้หน่อยก็ดีครับจะได้รู้และเข้าใจนะ ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครคอมเมนต์มาในในตอนนี้ที่ในขณะที่ผมทำคลิปไปเรื่อยๆวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิงหาคมนะครับ คือถ้าหลังจากนี้ไปประมาณเดือนสองเดือนผมยังคงทำคลิปแปลบาลีอยู่ผมก็จะแก้ไขให้ทันฮะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านพอที่จะเข้าใจอยู่แล้วฟังสบายๆยิ่งเร็วยิ่งดีอย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่แปลได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะอาหางันว่าเราอรหาเป็นอรหันต์อัมหาย่อมเป็นอิติดังนี้ อุปตันโตนามะชื่อว่าเหาะขึ้นไป อากาเสในอากาศนัตถิ ย่อมไม่มี เสร็จแล้วก็ อรหันตานังนัตถิภาโว อันว่าความที่ แห่งพระอรหันต์ทั้งหลาย นัตถิไม่มีอยู่ โลเกในโลก โนอันเราทั้งหลายยาโตรู้แล้วอัจฉะในวันนี้หรือจะแปลอัจฉะในวันนี้ก่อนก็ได้ประโยคนี้เป็นประโยคกรรมวาจกนะครับหวานเจี๊ยบ นะ ถ้าแปลผิดนี่ก็หวานเจี๊ยบเลยแหละกินปอครับ ไม่เว้นด้วยยิ่งโนตัวเนี้ยแปลว่าอันนะเป็นอนาบิตกตาในยาโตนี่โอ้หวานเจี๊ยบหวานจริงๆครับ ประธานก็ยังเป็นนัตถิภาโวอีกแหมดูไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาเลยโดนแน่ครับอ่ะอิติดังนี้ถ้าเกิดว่าในหนังสือก็จะบอกว่าสมุฏฐาเปสุงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว เสร็จแล้วมันรวบมาครับมันรวบมาหมดเลยอายสมะโตจะมหาโมคคลานัสสะมาจนถึงปารุปนกาเลที่ผมคลุมไว้เนี่ยเนี่ยคือมันรวบ แต่เวลาแปลจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมาแยกศัพท์ออกมาให้เห็นชัดเจนนะครับ อย่างตรงนี้ผมรู้แล้วว่ามันมันรวบนะครับแต่ว่าก็จำเป็นที่จะต้องแยกศัพท์ให้เห็นในการแปลที่ชัดเจนขึ้น ปารุปนกาเลในการเป็นที่ พอเป็นที่ปุ๊บเนี่ย มันยังไม่แปลปารุปนะจริงๆก็คือเป็นที่ห่มซึ่งจีวรนี่แหละ แต่เมื่อมันรวบแบบนี้มันก็เลยจำเป็นต้องหาตัวกิริยาในระหว่างมาแปลนะในการเป็นที่แล้วก็ขีดทิ้งเอาไว้ก่อน วัตวากล่าวแล้วอิติว่า ขึ้นมา หรือจิน เอาวัตวานี่แหละผมว่ามันง่ายดี มายังอันว่าเราทั้งหลายจะได้สามะ <coughs> จากเที่ยวไป บินดายะเพื่อบิณฑบาต ราชกเหในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ อิติดังนี้ คันตวาไปแล้ว ทัตตวายืนแล้วปิถิปาสาเน บนแผ่นหินอันมีหลังปิถิหลังนะครับบนแผ่นหินอันมีหลังเอกสมิงแห่งหนึ่ง แล้วก็ปารปนะหุม จีวรังซึ่งจีวร อายสมะโต มหาโมคคลานะสะจะ แห่งพระเถระชื่อว่ามหาโมคคลานะผู้มีอายุด้วย อายสมะโตปินโดละภารทวาชะจะ แห่งพระเถระชื่อว่าปินโดละภารทวาชะด้วย โอ้โหเห็นไหม ยากไหมครับ แต่ต้องกำหนดประโยคให้ได้ก่อนที่จะแปลนะครับ มาประโยคต่อไปครับ มหาโมคคลาโนอันว่าพระมหาโมคคลานะ อายสมาผู้มีอายุ สุตวาฟังแล้วตังกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้น อาหากล่าวแล้วบินโดละภารทวาชังกับพระเถระชื่อว่าบินโดละภารทวาชะอายสมตังผู้มีอายุ ว่า พอเข้ามาในเลขนายแถวนี้ระวังโดนปอนะหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับโดนปอนะ ภารทวาชะดูก่อนภารทวาชะอาวุโสผู้มีอายุ วจนังอันว่าคำ อิเมสัง ทุต ตานัง ของนักเลงทั้งหลายเหล่านี้ เตอันท่านสุตังฟังแล้วหรือ ต้องมีคำว่าหรือด้วยวิชาแปลถ้าไม่มีคำว่าหรือเนี่ยเสียศัพท์นะครับ ถ้ากิริยากุมภาคเรียงไว้ข้างหน้าแบบนี้เวลาแปลจบประโยคแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าหรือ <coughs> เสร็จแล้วต่อไปอีกนะครับ อิเมทุตตา ทุตตานะทุตตาเนี่ยครับอันว่านักเลงทั้งหลายเหล่านี้ วทันติ ย่อมกล่าว พุทธศาสนังปริคันหันตาปิยะ ราวกาว่ากำหนดถือเอาอยู่ซึ่งพระพุทธศาสนา คำว่ากำหนดถือเอาอยู่ในที่นี้เนี่ย พวกนักเลงในความหมายของ เอ่อพระมหาโมคคัลลานะก็หมายถึงว่า พวกนักเลงที่พูดว่าในโลกนี้ไม่มีพระอรหันต์เนี่ย ไม่มีพระอรหันต์เพราะพวกนี้เนี่ย กำลังเล่นงานพุทธศาสนาครับคำว่ากำหนดถือเอาอยู่คือเล่นงานเจาะจง จำเพาะเจาะจงพุทธศาสนาก็เลยใช้คำว่าปริคันหันตา จะก็ตะวังอันว่าท่านมหิทธิโกเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มหานุภาโวเป็นผู้มีอานุภาพมาก อสิย่อมเป็น ดูดูไอ้ลูกน้ำนี้ให้ดีตะวังอันว่าท่านคัจฉะ จงไป ตะวังอันว่าท่านอาคันตวามาแล้ว อากาเสนะ โดยอากาศคันหาหิจงถือเอาปัตตังซึ่งบาทอิติดังนี้ก็ไม่ยากนะแบบนี้แหละครับหวานเจี๊ยบตรงเนี้ยประโยคนี้แหละครับ นะผมทำให้ดูละ ต่อไป ปินโดละภารทวาโช พิมพ์หน่อยนะเดี๋ยวจะหาไม่เจอปินโดละ ภารทวาโช อันว่าพระเถระชื่อว่าปินโดละภารทวาชะอาหะกล่าวแล้วอิติว่า โมคคลานะข้าแต่ ท่านโมคคลานะอาวุโสผู้มีอายุ ตะวังอันว่าท่านอักโคเป็นผู้เลิศ แล้วก็เติมมาครับภิกขูนังแห่งภิกษุทั้งหลาย อิทธิมันตานังผู้มีฤทธิ์ อสิ ย่อมเป็น อย่าลืมอสิ ตะวังอันว่าท่านคันหาหิจงถือเอา เอตังปัตตังซึ่งบาทนั่นปณะก็ ตะยิครันเมื่อท่านอากหันเตไม่ถือเอาอยู่ อาหางันว่าเราคันหิตสามิจะถือเอาอิติดังนี้ สัพพะอิทธิมันตานังนะครับสัพพะอิทธิมันตานังพิมพ์ลงในคอมเมนต์ให้หน่อยว่าวิเคราะห์ว่าอย่างไร วิเคราะห์ว่าอย่างไรนะครับแปลว่าผู้มีฤทธิ์นะครับ เอวังวจเน ครั้นเมื่อคำอย่างนี้อิติว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุตะวังอันว่าท่านคันหะจงถือเอาเถิดอิติดังนี้ โมคคัลเลนะ โมคคัลเลนะอันพระเถระชื่อว่าโมคคัลลานะวุตเต กล่าวแล้วอันนี้เป็นประโยคลักษณะ ปินโดลภารทวาโช อันว่าพระเถระชื่อว่าปินโดลภารทวาชะอายสมาผู้มีอายุ สมาปชิตวาเข้าแล้วจตุถะชานังซึ่งฌานที่สี่อภิญญาปาทกังอันมีอภิญญาเป็นบาท วุฒายะออกแล้วพอเข้าฌานแล้วก็กำหนดออกจากฌานนะครับ ปริชินทันโตกำหนดตัดอยู่ ปิติปาสานังซึ่งแผ่นหินมีหลัง ติคาวุตังมีคาวุตสามเป็นประมาณ กำหนดตัดคืออะไร พอออกจากฌานแล้วมันเหมือนกับว่ามันมีลานหิน ลานหินตรงนั้นมีสามคาวุต ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะก็เลยเหมือนกำหนดตัดด้วยฌาน เนี่ยจะเอาก้อนหินเนี่ยสามคาวุตนี่แหละ พอกำหนดตัดเสร็จแล้ว ปิถิปาสานังยังแผ่นหินมีหลังนั้น นี่นี่ครับพอตัดเสร็จแล้วก็ปิถิเลยปาสานังยังแผ่นหินมีหลังนั้นอุฏฐาเปตวาให้ตั้งขึ้นแล้วอากาเสในอากาศ พอตัดเสร็จปุ๊บก็ยกตั้งเทเลอร์กลางอากาศตูละปิจูวิยราวกะอันว่าปุยแห่งนุ่นเออเหมือนแบบเบาๆอ่ะ แล้วแล้วกำหนดตัดด้วยอะไรครับปาทันเตนะด้วยปลายแห่งเท้าเหมือนเอาเท้าไปจี้ เคยไหมครับสมัยตอนเป็นเด็กอ่ะ ที่พื้นดินเวลาเราจะเขียนเขียนอะไรเนี่ยที่พื้นดินเราก็จะเอาปลายเท้าเนี่ยเขียนขีดจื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 ดเนี่ยครับคือกำหนดตัดด้วยที่สุดแห่งเท้าแล้วก็ให้ตั้งขึ้นในอากาศเหมือนปุยแห่งนุ่น พอเสร็จแล้วให้ตั้งขึ้นเสร็จแล้วอนุปริยายิเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอแทรกนี่ อนุปริยายิเวียนรอบแล้ว อุปริในเบื้องบนราชกหานครสะแห่งเมืองชื่อว่าราชคฤห์สตคตุงเจ็ดครั้ง ก็คือเอาเท้าเนี่ย จับก้อนหินสามคาวุธเนี่ย อนุปริยายิก็คือเวียนรอบเวียง เวียงรอบเมืองเจ็ดรอบคิดดูครับขนาดไหนเนี่ยคือปาฏิหาริย์นะฮะ โสปิถิปาสาโนอย่าไปใส่พระเถระนะ โส ปิถิปา สาโนอันว่าแผ่นหินอันมีหลังนั้น ปัญญายิปรากฏแล้ว ปิทานังวิยะ ราวกะอันว่าวัตถุเป็นเครื่องปกปิดปิทานังนะครับราวกะอันว่าวัตถุเป็นเครื่องปกปิดนครสะซึ่งพระนครติคาวุตตปมานัสสะอันมีคาวุตสามเป็นประมาณโอ้ คือศัพท์นะมันยากครับ ตรงนี้หน้าออกแปลโดยอรรถนะแปลโดยอรรถเนี่ยมันน่าออกจริงๆชนานว่าชนทั้งหลายนครวาสิโนผู้อยู่ในพระนครโดยปกติ ฮีตากลัวแล้วว่าเป็นตัวเปิดอิติเลยนะครับปาสาโนอันว่าแผ่นหิน อวัตริตวาคันหาติ จะท่วมทับจับเอาโนซึ่งเราทั้งหลายคือจะหล่นหล่นลงมาทับแต่ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าอวัตริตวาคันหาติจะท่วมทับจับเอาโนซึ่งเราทั้งหลายอิติดังนี้ จากนั้นพอกลัวว่าแผ่นหินจะหล่นทับทำยังไงครับกัตตวากระทำแล้ว สุปาทีนิวัตถุนิซึ่งวัตถุทั้งหลายมีกระด้งเป็นต้นมัตเก บนกระหม่อมก็จับกระด้งมาทูลไว้บนกระหม่อมเพื่อเหมือนกับเหมือนกับว่าต้องการที่ พอถ้าเกิดว่าก้อนหินมันหล่นมาก็จะพอกันไว้ได้ แล้วก็บางคนนิลียิงสุแอบแล้วตัทธะตัทธะฐานีในที่นั้นๆสตเมวาเรในวาระที่เจ็ด เถโรอันว่าพระเถระ พินทิตวาทำลายแล้ว ปิติปาสานังซึ่งแผ่นหินมีหลังทัดเสสีแสดงแล้วอัตตานังซึ่งตน คำว่าพินทิตวาปิติปาสานังพินทิตวาหมายถึง พอเวียนรอบ ครบเจ็ดรอบปั๊บเนี่ยเท้าสองทั้งสองข้างที่ ที่คีบก้อนหินอยู่เนี่ยก็ดีดก้อนหินไป พอดีดก้อนหินไปปั๊บทัดเสสีแสดงแล้วอัตตานังซึ่งตนมหาชโนอันว่ามหาชนที่สวาเห็นแล้วเถรังซึ่งพระเถระ อาหากล่าวแล้วอิติว่าพินโดละภารทวาชะข้าแต่พระปินโดละภารทวาชะพันเตผู้เจริญ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย คันหะ จง ถือเอาปาสานังซึ่งแผ่นหินตะวะของท่านกัตวากระทำทันหังให้มั่น แล้วก็ประโยคหวานเจี๊ยบกินปอนะครับ ตะวังอันว่าท่านโนสเพ นาเสหิมาโนสเพยานาเสหิ อย่ายังเราทั้งหลายทั้งปวงให้ชิบหายแล้วอิติดังนี้ เทโร อันว่าพระเถระขีปิตวาซัดไปแล้ว ปาสานังซึ่งแผ่นหินปาทันเตนะด้วยที่สุดแห่งเท้าวิสัชเชสิปล่อยแล้วนี่ครับเหวี่ยงไปปุ๊บก็ปล่อยโยนไปเลยเอา ปลายเท้าเนี่ยที่จิกจิกอยู่ปล่อยไปเลย โสปิทีปาสาโนวันว่าแผ่นหินมีหลังนั้นคันตวาไปแล้ว ปฏิฐาสิตั้งอยู่เฉพาะแล้วยถาฐาเนเอวะในที่ อย่างไรนั่นเทียว นี่ก็สุดยอดเกินครับ สุดยอดมากอิทธิฤทธิ์นะเวียงก้อนหินไป แล้วไปลงที่เดิมท่านจำได้ไหมก่อนก่อนหน้านี้ที่ผมพูดว่า กำหนดตัด เหมือนเอาปลายเท้ามาขีดแฟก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 เนี่ยแล้วก็ได้สามโยชน์เออสามคาว สามคาวุธแล้วคีบขึ้นมา พอจะเอาไปเก็บก็เวียงกลับไปแล้วก็ลงที่เดิมปั้ง จบเลยครับนี่คือความหมายของคำว่ายะถา ฐาเนนะครับเถรวันว่าพระเถระอัฏฐาสีได้ยืนแล้ว เคหมัตเกบนที่สุดแห่งเรือนเศรษฐิสะของเศรษฐีเศรษฐีอันว่าเศรษฐีที่สวาเห็นแล้วตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นนิปชิตวาหมอบลงแล้วอุเรนะด้วยอกวัตวากล่าวแล้วอิติวาตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายโอตระถะจงข้ามลงอิติดังนี้ เถรังยังพระเถระโอตินนางผู้ข้ามลงแล้วอากาสโตจากอากาศนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้ว บุคลังยังบุปปัตตังยังบาทโอตาเรตวาให้ยังลงแล้ว แล้วก็อาทาสิ กัตวากระทำแล้วปัตตังซึ่งบาท อ่าตัวนี้ ขึ้นปัตตังมานิดหนึ่งจะได้ได้ความหมายที่ชัดเจนนะ กัตวากระทำแล้วปัตตังซึ่งบาทบาทนี้คือบาทอะไรบาทไม้ที่เอาไปห้อยไว้อ่าที่หกสิบศอกก็นะ จตุ มัทุระปุณณัง ให้เป็นบาทเต็มแล้ว ด้วยอาหารอันมีรสสี่ อาทาสีได้ถวายแล้วเถระสะแก่พระเถระเถระวันว่าพระเถระเกตวารับแล้วปัตตังซึ่งบาทวิหาราภิมุขโขผู้มีหน้าเฉพาะต่อวิหารปายาสีได้ไปแล้ว อาถาครั้งนั้น เยชนานว่าชนทั้งหลาย เหล่าใด อรัญเยคตาวาผู้ไปแล้วในป่าหรือ คามคตาวาหรือว่าผู้ไปแล้วในบ้านณปัสสิงสุไม่เห็นแล้วปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์อัสสะเถระสะของพระเถระนั้น เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นสันนิปติตวาประชุมพร้อมกันแล้ว วัตวากล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตวังอันว่าท่าน ทัสเสหิขอจงแสดงปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์อัมหากังแก่ เราทั้งหลายอิติดังนี้อนุพันติงสุติดตามแล้วเถรังซึ่งพระเถระโสเถรวนว่าพระเถระนั้น ทักเสนโตเมื่อแสดงปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์เตสังเตสังจนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นอาคมาสิได้ไปแล้ว ครับก็ เก่งนี้ก็จะจบตรงนี้ต้นต้นยากแต่ท้ายๆนี่ไม่ค่อยยากนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการแปลนะครับ ฟังจบแล้ว กดถูกใจ คอมเมนต์ หรือแชร์ หรือมอบ คำขอบคุณให้ผมที่มีปุ่มนะครับด้วย True Wallet ตรงนั้นนะครับก็แล้วแต่ว่าท่านไหนสะดวกแบบไหน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหรือว่ากดติดตามมีกระดิ่งเอาไว้ก็จะไม่พลาดการติดตามที่ผมจะนำเสนอภาค หกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ดูภาคหกไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบนะครับทำให้ได้มากที่สุดให้ได้เยอะที่สุดอย่างน้อยๆวันหนึ่งวันหนึ่งก็จะได้แปลสักหน้าหรือสองหน้าก็แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ